ไปก็มาเลย
มาเลย มื้อนี้ก็พาสมาชิกไปเอาปลาพี่น้อง ป๊าบ ไปสะพรพร้อม
ไปเอาเสียมนะไปมี
กับบ่แม็กพร้อม
เออน่ะ
สะพรกับบ่แม็ก
เนาะ
ไป
ปลาเอาตัวนี้ครับ แรงมันเนาะ เอากัน
ไปเอาปลา ไปช้อนปลาพี่น้อง มาพี่น้อง มื้อนี้ก็มาช้อนปลากับสะพรบ่แม็กพี่น้อง มาช้อนปลาเด้อพี่น้อง ตามป่าตามดง โอ้ เบิ่งพี่น้อง มาช้อนตามป่าตามดงพี่น้อง เบิ่งสะพร สะพรช้อน
อยากไปไปเด้อนะ
น้องคุโบม
มา โอ้ ไปโหลดตกลงกับบุดิ
พี่น้อง สะพรบ่แม็ก
มาช้อนปลา
ช้อนปลาเด้อพี่น้อง มื้อนี้เด้อ
เออ
ข้อยสิช้อนใส่คองเด้อ ข้อยสิไปช้อนใส่คอง
เออ
มันจังฮู้ว่าช้อนสวิงกับช้อนแหงตัวใดสิได้หลาย
ปลาดำเย็นเจี๊ยบเลย
เออ
ปลาโต
ถึงออก ถึงออก เออ เออ ถึงออก ถึงให้มันตึงๆ อย่ามัน
ปลาน้ำ
เอา ตึง ถึงแน่ ตึงแน่ ตึง ตึงแน่ ตั้งขึ้นแน่ทั้งก้นอยู่
เอ๊ะ โอ้ย มันกำลัง
มาไหม
เอ๊ะ ออกเร็ว มันออกซ้ำ
ทั้งก้น ทั้งก้น
โอ้ย ลุง เขาลุงบ่ไปไว้นะ
เอาพร้อม เอาพร้อม ปลาซิว ปลาซิวหั่นแหละมันสิออกฮะ บ่แล้วมันออกทางพี้ได้ ออกทางพี้
มันออกทางนั้น ไปเอาคุมาแน่
ย่างมา เอ๊ะ
ปลาดองออกตัวใหญ่เลยเนาะลุง
เออ
โอ้ย อยู่นอกแห่งนี้เนาะไอ้วัน
อยู่นอก
โอ้ย นอกแห่งหลาย
เอ้า นอกนั่นเด้หยาบ
ๆ หลายกะของบ่เอานั่นเด้อ มึงมาคุยยันปิง
จับคนเอายันปิงเข้า ปิงเข้า น้องตะเนี่ยให้หน้าใหญ่เนี่ย
ตอนอันนี้หันพอแล้ว อยากได้กุ้ง
ปลากันบ่หลุดมากินนี่ได้แล้ว ปลาตัวกินนี่เนาะ
อยากได้กุ้ง
ไป
อยากได้อย่างอื่น อดเอาเอาเด้
ถืกอยู่บ่ บ่ถืก
บ่ได้ บ่ได้ปลาสูตรนะ
บ่ถืก ไป กลับคืน
กลับคืนก่อน
กลับคืนอีกบาทหนึ่ง กลับคืนเลยบาท
ไปขึ้นไป โอ้
ทันบ่
บ่ทันซ้ำ
โอ้ย บ่เป็นตาสิแตกอันนี้
เขาก็งมเอาสิได้แล้วดิ
มันก็หมดแล้ว
บ่งมเอาแถว
งมหานี่ได้
เออ
งมเอาปั๊บเอา เห็นหัวจับปั๊บเลย ลองดูจักบาทหนึ่งสองบาท
มันแคมเด้
เอาแหงมาหอบไว้แล้วก็งมบัดนี้ งมยิกแหงลง
โอ้ หนาจังก็เลย
บ่จังดอกเจ้านะ
บ่จังดอก
ปลาสูตรนะบ่ได้มัน
มันดอกออกตลอดเนาะ
บ่ทันมันจะคือ
คันตักคันลูกแหนี่เนาะ
ลุงแฮ
มันหนัก อย่างเอ็ม
กว้างนะอีก อู้ได้ของคอนใหม่ผูกความเด้อผูกความเด้อ เอาออกก็ชุนนั่นก่อน มันก็ถือลายโตอยู่เนาะลุง เพิ่นก็อยู่เพิ่น
อยู่ลงอยู่ป่า
ก็มาข่อยก็อยู่เอาอีละบ่
ห่าน กลับมานำกันนั่นเลยให้ป้าเอาเนาะ
มันบ่หลาย
ถอกเอาโลด ถอกเก็บเอานะ ลุงเก็บบ่หลายเก็บซอยกัน ถ้าถอกขี้เหงื่อเขาเก็บขี้เหงื่อออกหมดเลยก็ซ้ำเอาขี้เหงื่อเขามาอีกคือเก่าละ
ไปพี่น้องบ่ไปซ่อนอยู่
มือ
น้องนอกนี่
นิ้วมือ
เก่งอีเล่นี่
เห็นแล้วลุง เงียบๆอยู่
กลุ่มลูกกลุ่มบัวแล้วแบบนี้กันเนาะว้า
ปลาซิว เห็นละ
โอ้ยบัวกับน้องแล้วแบบนี้นะ
โอ้ย
โอ้ สะพรเพิ่นซ่อนปลาซิว
หักกันเลยเห็นแล้วผู้เฮ้ย
ความตึกภูมัน
พี่น้อง
มึงแหละเห็นแล้วลุง เงียบๆอยู่
โอ้
มึงละ
ซ่อนดูสะพรซ่อนเบิ่ง
มาบอก
มันปลาซิวบินแน่นี่เดี๋ยวมันไปซิวมึงละผู้มันปลาซิว
อ่ะ
ปลาใหญ่ก็มีได้ลุงเนาะมันหาลงห่วยนะลุง
อ่ะ
พอได้ล่า พ่อต้องได้เดี๋ยวมา
ระวังคอนไม้เด้อ
เอา
เอามักเมามักเมา
หนัก
มักเมามักเมาน้อยนะ
เออหลายก็ได้จะเอา ได้ยาวบ่
นี่ยาวนี่ต่ออีก นี่นก
ตัวเดียวนี่บ่น่าลุง
ฮะ
ลูกใหญ่ ลงไปสอนลูกสอนไม่ทันผัก เอากุ้งกลางจะพอ วัก ไปทำจะขู่ดอก มันบริการ
มา ลงยาวอยู่นี่มาพี่น้อง
สามนี่ขอได้ก็ได้ประคอ
เดี๋ยวมาสอนอยู่ให้หน้าอีกเนาะลงเทือได้ประกอบ
เปาะ
น้อง ลงสอนน้องนี่บัดมาเด้อพี่น้องมาสอนน้องนี่เด้อบัดนี้ ลองเบิ่ง
ไปแม่
ไปใช้ไปใช้
ขึ้นไปเขื่อน
กดลงนะ
ปลาพี่น้อง
หอยกันหน่วยใหญ่ได้ลุงเอ๋ย
ปลาพี่น้อง โอ้ยปีงก็ลายพี่น้องเอ้ย หลายโพดปีงก็ดี ยานมันครบอาจูได้ พี่น้องเอ้ย ยานมันครบอาจูของมี ยานมันครบ อาจูได้
เลยเห็นถามมันอยู่ในขัน
ไปลุงขึ้นไปเอาหยังพี่น้องเบิ่ง เฮ้อเฮ้อ ปีนต้นว่าบาด ปีนยังลุง
ต้นว่าเอาหมดแดงพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ไปใช้ก้อยป่า
พี่น้องอีลุงมากับอีลุงกับปีนต้นไม้พี่น้องเอามดแดงมาใส่ก้อยปลาซิวที่เพิ่นไปซ่อนกับเบาแม็กกับสาวพรนะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอีลุงแล้วสิเอามดแดงจากไหนมดแดงจังบ่ครบลาวพี่น้อง เอาลงไปบัดนี้เอา บัดนี้เอาบัดนี้เอาบ่หางบักเริ่มเทิมแล้วบ่ลุงเบิ่งดู
นี่คือมดแดงพี่น้อง
มดแดงพี่น้อง เอาไปคุใส่ลุง มา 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 มาเบิ่งนำกันพี่น้อง อีลุงเราสิคุใส่ พี่น้อง จะใส่เยอะเลยนะลุง พอแล้ว โอเคนะลุง มาสปะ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 เสอ เฮ้อ เฮ้อ ล้นก็ล้น เออ มาพี่น้อง มื้อนี้สิพากันเฮ็ดก้อยปลาเด้อพี่น้อง แม่ป้าก็มา อันเฮ็ดอยู่บ้านสวนสาวพร บ่าวแม็กเด้อพี่น้อง มา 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 มาพี่น้อง มื้อนี้กะแม่ป้าก็มาเฮ็ดก้อยปลาอยู่บ้านสวนบ่าวแม็กพี่น้องกับสาวพรพี่น้อง มื้อนี้สาวพรกับบ่าวแม็กก็ไปซ่อนปลาซิวมาได้พี่น้อง แล้วก็กับอีลุงนำ แม่ป้าก็เลยมาเฮ็ดเมนูก้อยใส่อันมดแดงพี่น้อง เคยกินอยู่บ่พี่น้อง
ใส่ปลาแดกเนาะนะ ปลาแดกหัวแซ่บ
ไปเฮ็ดแซ่บๆ แน่เด้อ
เอ้ย
หลับแล้วอีหล่า
เฮ็ดแซ่บๆ
หลับแล้วก็สูบไปสูบมา
ลาบปลาบ่
ก้อยปลาลุง มื้อนี้สาวพร เรียกว่าสุเจ้าไปกับสาวพรบ่ กับบ่าวแม็ก
ย่านว่าลาบแล้ว
เอามาดู
ไผว่าลาบแล้ว ลาบปลาว่าแล้วแล้ว
มื้อนี้ป้ากับก้อยปลาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้ลุงกิน ลุงก็สิกินแซ่บแล้วก้อยปลา อย่าคั้นแฮงหลายเด้อ อย่ามันเละ
ค่ะ
ใส่ครบเครื่องก่อน
โอ้โห เป็นตาแซ่บเลย ใส่ในสะพอน ใส่ข้าวโพดแน่ มื้อนี้แม่ป้ากับสะพอนก็พากันมาทำเนื้อก้อยพี่น้อง ผักหอมลงพี่น้อง ป้าเป็นตาแซ่บคักพี่น้อง
บ่ได้ใส่
เดี๋ยวสะพอนเอาน้ำเด้อกับข้าวหอมเด้อ
ใช่ให้สะพอนนะ
เอาอีกบ่อ่ะ
เผ็ด
พอแล้ว พอ พอ
เผ็ดสะพอนใส่แล้ว
มาเผ็ดมา
ใส่แล้ว
ใส่แล้วลุง
ใส่แล้ว
จ้า
ใส่แล้ว
จ้า จ้า เดี๋ยวพี่น้อง สีสันก็สิประมาณนี้ละ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ นี่ โอเค
นี่
ให้เบิ่งดูลุง
ก้อยปลาพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้อง
เออ เออ เป็นตาแซ่บ สีสัน ลุงซิมดู เดี๋ยวป้าสิให้ซิมเบิ่ง ซิมดู
เบิ่ง ลุงซิมเบิ่งก่อน
เป็นจังได๋ลุง เป็นจังได๋
อร่อยมาก
ใส่มะกอกนำเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่มดแดงนะพี่น้อง รสชาติมันจังสิแซ่บเนาะลุงเนาะ
มดแดง มดแดงที่ครบเลย
ลุงกะ
มากราบสวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็มากินก้อยปลานำกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินก้อยปลา
ปลาซิวบ่ลุง
เป็นตาแซ่บเด้อก้อยปลา ก้อยปลาซิวพี่น้อง เว้ามาแล้วน้ำยาใหญ่พี่น้องเอ้ย
อาพรก้อยกุ้งพี่น้อง
ก้อยกุ้งก้อยปลาพี่น้อง
มาเด้อพี่น้อง มากินแบบธรรมชาติบ้านๆ เนาะ เนาะลุง
เป็นตาแซ่บ
กินดูลุง
ก้อยปลาพี่น้อง
เฮาก้อยแบบใด เฮาก้อยให้มันแซ่บแล้วเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บทุกคน
อร่อย อร่อยพี่น้อง อร่อย
สาวพรเด้อพี่น้อง ไปสอนกับบ่าวแม็ก
อื
คักบ่ลุง
คักคักคัก
คักนะ มีครบทุกผัก
ถั่วแห่กับปลานั้น
ผักกระเดาเดาเลยลุง
ผักกระเดาพี่น้อง ผักกระเดา
มักถั่วแห่อะ ตกในเฮือนนั่นแหละ
งามเนาะ ผักแบบมีกินเม่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้อง
แม่น
มากินนำกัน สาวพรกันได้
มีหลายชนิดเนาะ
ได้ปลาพี่น้อง สาวพรก็ได้ปลามากิน
ผักก็เป็นตาแซ่บเนาะลุง มื้อใหม่นะ ถ้าไปกินแบบอยู่ป่าแล้ว โอ้ย ทั้งแซ่บสาวพร กินข้าวแบบอยู่ป่านะ โอ้ย
สุดยอด
สุดยอดเลย ก้อยๆ แบบสิ แซ่บบ่ลุง
แซ่บ
นี่ก็หมากถั่วแห่พี่น้อง
ครบพี่น้อง
หมากแตงก็มี
แตงอะ
แตงก็มี ถั่วแห่ก็มี
จักสิกินอันใดนะลุง ตำกันหลายอย่าง กินลุง
ผักกระเดาก็มี
ผักกระเดาก็ค้ำคักลุง มาแต่บ้านสาวพร
เมื่อมือใหม่ เมื่อมือใหม่ก็เอา
มือใหม่ก็เอาเนี่ยสาวพรเนาะ มาเด้อ ว่าแล้วก็ลาบปลา
กินนะ เดือ
หอดเด้อ เอากับสาวพรมื้อนั้นเด้อ ลุงว่ากินกับลาบปลา
ลาบปลา
ได้ แม่จะ
กินเนาะ
มักกิน ลุงก็มักกินกับปลาเด้อ
ลาบปลา แซ่บ แซ่บ กินข้าวอยู่กลางทุ่งแซ่บแล้วพี่น้อง
แซ่บอะ
อาหารบ้านนอกบ้านนาพี่น้อง
เฮ้ย เอาน้ำมาให้เมียหน่อยเด้อ
ฮะ
เอาน้ำมาให้เมียหน่อย
เก่งแซ่บนะลุง
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้พี่น้อง
แซ่บขนาดพี่น้อง
แซ่บอีหลีพี่น้อง
จนหมดพี่น้อง
แซ่บอีหลี จนเบิดเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บจ้า
แซ่บลุง